โอเคก็มา ก็ขอสวัสดีท่านกันด้วยนะผมมาครับ ตอนนี้เราอยู่เกม Northend Tower Defense นะครับผม เกมป้องกันฐานนะ ไป ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ป้องกันฐานเรื่อยๆครับไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราเข้าไปรับชมกันเลยครับ แบบรวดเร็ว โอเคครับ มา เราเข้ามากันละ ครับรอบที่สอง วางแบบคักกันหน่อย อ๋อ เป็นแพทย์ ปึ้มไประเบิดไหม กว้างขึ้น แพทย์ ไป ค่อยวางแพทย์ครับวางแพทย์ไป ดาบ ขา ขา ให้มีรัศมีวง ครับ ไหม ก็ป้องกันปืน ค่า รักษา เอ รักษาเราจะได้รักษาข้างๆด้วย เฮ้ยระเบิด โดนจุดได้ อุ้ย เบิด เจ็บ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 นะเนี่ย10ละ ไปครับ เฮ้ย นี่ใกล้ถึง พันมิตร ไป เหยียบไปครับ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาใกล้ โดนล่มรางวัลถัดไปคูณ 1.5 40 ม.ยังพยาน กันไป มาแล้วไป หาไปครับ ยิงเข้าไปทหารทุกนายยิงเข้าไป ตอบโต้พวกมัน อีก5เวฟ ยิงระเบิดไป200เหรียญ จักรยานมาเนี่ย ต่อครับไม่มีใครเข้าใกล้ได้แล้วตอนนี้ ตาแบบโอ้ ที่สนามแค่สนามวิ่งกัน ตัวมั่วมาก รถก่อน โดดมา มาสู่ข้าวป้องกัน เดี๋ยวถัดไปแล้วกัน ไป ตอนนี้จักรยานไม่สามารถเข้าใกล้ได้แล้วโอ้โหยิงมัน ยิงพวกมันเลย ไปอย่าให้พวกมันเข้าใกล้ เก็บปากก้าไหม400เลยนะ1 2 3ไว้ยิงรถครับ ป้องกัน200แล้วกัน โดด โอเค ระเบิดไป มีดดับปลายปืนไปครับ คนลง ใหญ่200แกจะไม่มีวันได้เข้าใกล้ อย่างเด็ดขาด โอ้โห มาฝั่งนี้ เรียบร้อยครับผมสงคราม ความยุติแล้ว รักษาความเสียหายระเบิด หมด โอเค จบทีละด่านนะผม อย่างเร็วมากงั้นไปทีละ2ด่านเลยแล้วกัน ด่านนี้ คืออะไรยิงมา ไม่เห็นด้วย ครับ มองไม่เห็นมั้ง ดีดิ ตรง นี้วางขอบ แพทย์ ความเร็วแพทย์ ปืน คนป้องกัน 400ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษา ไป เปิดปูม เร็วขึ้น เย้ดาบปลายปืน ไม่จำกัด ปืนกลแนวป้องกัน รถครับยิงรถสวยปืนกลแนวป้องกัน คิดเลย ปืน M1 มีความแม่นยำมากขึ้นโอเค โดดลงไป โอ้ยโดนระเบิด เฮ้ย ถามแพทย์ ต้ม ยิงสวย RPG ไปสลายม็อบ ปืนกลการมองไกลปืน M1 สีกว้างขึ้นโอเค ไปตกเยอะ หนึ่งแมกกาซีนคู่ ดาบปลายปืน ยังโยนระเบิดได้โอเค กินเรื่อยๆเลย ปึ้มไป เมื่อเสียชีวิตจะรักษาพันธมิตรใกล้เคียง 30% แค่เยอะๆ จุกกันมาเยอะๆ รักษาเรื่อยๆครับโอ้โห กองทัพรักษา <laughs> เฮ้ยจักรยานมาไปเลยหน่วยกล้าตายแล้วทิมมันอย่าให้มันเข้าใกล้มา การโจมตีด้วยปืนใหญ่ รอบต่อไปคุณ 1.5 ยานบาซูก้ามา เอามากำจัดพวกรถ เปิด เรียบร้อย2เหรียญ โอ้ยไม่มีคันไหนเข้าใกล้ได้เลย ทั้งปืนกลมีทั้งอะไรไม่รู้เยอะไปหมด จาน ลงอีก 9 1 2 เอ ฮิวเรื่อยๆฮิวแรงๆฮิวเยอะๆตั้งฮิวเยอะๆครับ ใจความต้านทานการต่อสู้ มา เฮ้ยรถมาไป โอ้ยแพทย์อย่างเยอะ เอาดิ ทหารของเราจะต้องไม่ตาย ใหญ่ช่วยเปิดกระโดดร่มช่วยโอเค หลายม็อบ ปึ้มไป วู้ฮู้ ระเบิดหน้าไว้เลย ย้ายจักรยานเข้ามา เอาต่อไปคูณ 1.5 ปึ๊บ ไปครับเหยียบมันครับอย่าให้มันยิงครับ กดล่ม ตา เยอะมากเสียบมันเลย มันเข้าใกล้ ตามมา2หน่วย กดลงไปอีก ยิงระเบิดตรงนี้ RPG กำจัด RPG หน่วยโดดร่มเสริมมา แพทมา แพทอีก แพทอีก หินสู้เลยเอาดิโอ้โหเอาดิ ไม่ตายไม่ตายโอ้โห สนามระเบิดแน่ ลงมาข้างนอกเลย ลงมาข้างนอกเลยมา ไปครับทิ้งระเบิดตรงนี้ สลายม็อบ200เยอะๆ RPG เยอะ เฮ้ย ระเบิดไป ยิงไปครับสลายม็อบไปครับ แพ้ไปข้างหน้าด้วย ผม200ฟังได้ไหมฟังไม่ได้ ใกล้ๆเลย เฮ้ย โหหน่วยเกาะมา มัน ร่มรักษา สวย ระเบิดไปครับ เรียบร้อย เป็นคนบาซูก้า ล็อกบาซูก้า โอ้ อ่ะ เกียรติยศ 10,000 โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม เหลือ2ด่านนะแล้วเราจะเล่นไว้ประมาณนี้ โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะบายครับผมไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้าสวัสดีครับไปแล้ว
I guess I'll never know.